อา อันดับแรกเลยคือเนื้อค่ะ นี่เรามีสเต็กคือเราต้องมีเนื้อใช่ไหมคะ
สเต็ก ค่ะ
เนื้อนี่คือเป็นตัว striploin
ก็วางเนื้อลงไปเลยนะคะ
วางเลยนะคะ นี
อย่างนี้เลย
่
ผักชีลาว
ต้น
อันนี้คือที่เราแต่งหน้าแล้วเนาะยกออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลุ้น ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้น
สเต็กบัสต้าเลยคาวบอยนะคะ มาถึงก็คือต้องกินเมนูนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยเด้อ น่ากินมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาเซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมยก็อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายนะคะ จังหวัดเลยค่ะทุกคนมาที่ร้าน Loei Busts เอาดูแต่งตัวสไตล์คาวบอยเลยนะคะ แน่นอนแล้วร้านนี้ก็จะต้องเป็นแนวนี้แน่นอนค่ะ ใครที่อยากมาคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารเหมยแนะนำเลยเนาะร้านนี้ค่ะทุกคนไปค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ท่านนี้คือพี่ตาลนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ่ะ วันนี้มาที่ Loei Busts ครั้งแรก แนะนำเมนูหน่อยนะคะ
อืม
ว่ามาถึงต้องกินอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
เมนูอะไรเมนูเด็ดของร้าน
เป็นตัว อ่า Loei Busts สเต็กคาวบอยค่ะ
ว้าว อุ๊ยน่าสนใจอ่ะ
ค่ะ
อยากกินแล้วอ่ะทุกคน ไปอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนแรกทำยังไงบ้างคะ
อา อันดับแรกเลยคือเนื้อค่ะ นี่เรามีสเต็กคือเราต้องมีเนื้อใช่ไหมคะ
สเต็ก ค่ะ
เนื้อนี่คือเป็นตัว striploin นะคะ อันดับแรกเลย
เดี๋ยวหนูเป็นผู้ช่วยวันนี้
ได้ค่ะ อันดับแรกเลยคือเอาพริกไทยบดใส่ตรงนี้เลยอ่ะ
ใส่เนื้ออ่ะเขาหมุนยังไงเนี่ย
หมุนอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อ ทุกคน อันนี้ต้องใช้ไฟขนาดไหนเหรอคะ ไฟกลางไฟ
อ่าประมาณไฟกลางค่ะ
ร้อนมาก ไฟกลางโอเคอะ
ไฟกลางใช่ ต้องนานขนาดไหน มันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้เนี่ยค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ นาที
เพื่อให้ความเนื้อฉ่ำใช่ไหมต้องสามถึงสี่นาที
ประมาณนั้น
ใส่เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า แล้วก็วางเนื้อลงไปเลยนะคะ
วางเลยนะคะ
อย่างนี้เลย
นี่ งั้นระหว่างนี้จะรบกวนน้องเหมย
ค่ะ ได้ค่ะ
จัดตัวฟักทอง
อ่า
ฟักทองตัวนู้นเลยค่ะ
อ่ามาทุกคนวันนี้เราเป็นผู้ช่วยเชฟในนี้นะคะ ก็จะมีฟักทองบดนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะแครอทแล้วก็ผักชีลาว
แครอท
ผักชีลาว
นี่ค่ะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงค่ะทุกคน
นิดหนึ่ง อันนี้พี่ขอเป็นลูกมือน้องเหมยนะคะ <laughs>
ค่ะค่ะ <laughs> อร่อยไหมอร่อยก็อยู่ที่เหมยเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
อันนี้ <laughs>
นะคะ นิดนึงค่ะ
เป็นลักษณะเป็น ดี ไอ วาย ค่ะ
อืม สนุกดี ได้ทำกับข้าว อันนี้คือที่เราแต่งหน้าแล้วเนาะ
ต้น
ยกออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ลุ้น ลุ้นค่ะ ลุ้น ลุ้น ว้าว
อ่า เรียบร้อยค่ะ
กลิ่นมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ
อา ใช่ แล้วเราก็จะพัก
ก็ พักใส่จานไว้
เนื้อแป๊บหนึ่ง ใช่ นี่ค่ะ
นี่ได้แล้วค่ะทุกคน
แค่นี้ยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าเรายังไม่มีซอสเลยค่ะน้องหมวย
ใช่ไหมคะ อ๋อ ขาดซอสเนาะ
ใช่ไหมคะ ถูกต้อง เรามาทำซอสกัน อันนี้เราพักไว้ก่อนค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ อ่ะวางไว้ก่อนเนาะ อ่า พี่ตาลคะ ซอสมันมีแบบส่วนผสมของอะไรบ้างเหรอคะ เดี๋ยวถามคร่าวๆก็ได้ค่ะ
อันดับแรกเลยคือนี่เลยค่ะน้องหมวย
ค่ะ อืม กาแฟค่ะ
ใช่นี่คือเป็นตัวกาแฟที่เราทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ไป mix กับตัวไวน์
อ๋อ ก็คือเป็นซอสไวน์ผสมกาแฟเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะได้กลิ่นกาแฟเนาะ
ตัวนี้ เพราะว่าปกติคือถ้าทานเนื้อเราต้องทานกับไวน์แดง
อืมค่ะ
มันถึงจะเข้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องเหมยต้องลองชิมดูนะคะว่ารสชาติจะประมาณไหนจากฝีมือข้องน้องเหมยเองเลย
ค่ะ ได จัดไปค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ใช้แค่ช้อนส้อมนะทุกคน นี่เนื้อฉ่ำๆแบบนี้เลยทุกคน ชิมแล้วนะ
เป็นไงบ้างคะน้องเหมย
อืม
อารมณ์แบบ
เนื้อพอดีค่ะ มีเดียมแร
ใช่ไหม
นุ่มแล้วก็หอมพริกไทย ส่วนซอส ขอกลืนก่อนนะ <laughs> ส่วนซอสจะมีความแบบหอม
<laughs>
หอมมาก แล้วก็ได้กลิ่นกาแฟนะคะ ตีขึ้นมาเนาะ อืม ขออีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ?